โคตรอร่อยเนี่ย สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ McDonald's นะครับ ก่อนที่จะไปทำงานนะ วันนี้ผมจะมาทานใหม่ล่าสุดเลยครับ Truffle Beef Burger เบอร์เกอร์เนื้อเน้นๆ อร่อยฉับเต็มคำเลยครับ เนื้อใหญ่ขึ้น 2.5 เท่า อีกทั้งยังเป็นเนื้อนำเข้าจากออสเตรเลีย 100% ครับ พร้อมซอส Truffle Mayo อยากกินแล้ว โคตรอร่อยเนี่ย อร่อยจริง ตอนนี้ผมก็ได้มาทานเนื้อที่หนาขึ้น 2.5 เท่านะครับ แถมยังมี Truffle Mayo Sauce ด้วยนะครับ สุดยอด ต้องอีกคำละ เน้นจริงๆอ่ะ ราคาเริ่มต้นเพียงชิ้นละ 159 บาท หรือชุดละ 199 บาท อร่อยแบบพรีเมียมเนื้อเน้นๆ ที่ McDonald's ทุกสาขา โปรโมชั่นนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคมนะครับ ถึงวันที่ 30 มิถุนายน แถมนะครับ ผมยังสั่งมาให้พนักงานอีกเพราะผมชอบ Quarter Pounder มากนะครับ Quarter Pounder with cheese bacon นะครับ Quarter Pounder with cheese แล้วก็ Double Quarter Pounder with cheese นะครับ สุดยอดมากให้ทีมงานผมกิน มากินกันดีกว่า นี่ โอ้โห ดูดิ Happy.